สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ podcast ครั้งนี้ค่ะมาติดตามบทความของศาสตราจารย์ดร.สุรชาติบำรุงสุขท่านได้เขียนในหัวข้อที่ว่า 2566 สนไทยจะลู่ลมไหมเชิญติดตามรับฟังค่ะคงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่างานด้านการต่างประเทศของไทยนับตั้งแต่รัฐประหาร 2557 สืบเนื่องจนถึงหลังการเลือกตั้ง 2562 เป็นต้นมาได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากค่ะในเรื่องของทิศทางนโยบายที่ดูจะมีลักษณะของการพึ่งพิงการสนับสนุนของรัฐบาลในค่ายตะวันออกอย่างมากโดยเฉพาะการสนับสนุนทางการเมืองต่อการจัดตั้งรัฐบาลทหารที่เกิดที่กรุงเทพเนื่องจากท่าทีของโลกตะวันตกไม่ตอบรับกับการยึดอำนาจที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพและกลายเป็นพันธะผูกพันที่ทำให้รัฐบาลไทยต้องหันไปหาความสนับสนุนจากรัฐบาลจีนและรัสเซีย ท่าทีที่ไม่สนับสนุนการรัฐประหารของผู้นำทหารไทยกลายเป็นช่องว่างทางการเมืองอย่างดีค่ะที่เปิดโอกาสให้รัฐบาลปักกิ่งและมอสโกแทรกตัวเข้ามาในช่องว่างดังกล่าวขณะเดียวกันความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัฐบาลทหารไทยกับรัฐบาลของรัฐมหาอำนาจใหญ่ฝ่ายตะวันออกก็มีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นอีกหลังจากการเลือกตั้งในต้นปี 2562 จนถึงปัจจุบัน การดำเนินนโยบายการต่างประเทศในลักษณะเช่นนี้ค่ะมักจะถูกอธิบายว่าการเอียงเข้าหารัฐมหาอำนาจตะวันออกก็เพื่อการปรับสมดุลในงานด้านต่างประเทศของไทยที่รัฐบาลทหารและกลุ่มผู้สนับสนุนมีความเชื่อว่าไทยในช่วงที่ผ่านมามีความใกล้ชิดกับฝ่ายตะวันตกมากเกินไปจึงมีความจำเป็นต้องสร้างสมดุลใหม่ด้วยการเข้าไปใกล้ชิดกับปักกิ่งและมอสโกให้มากขึ้นจนเกิดข้อสังเกตค่ะว่าจากรัฐประหาร 2557 จนถึงรัฐบาลสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้พาประเทศไทยออกจากความสัมพันธ์ที่เคยมีในหลายส่วนกับตะวันตก สภาวะเช่นนี้ค่ะสอดคล้องกับความรู้สึกของชนชั้นนำกลุ่มผู้นำทหารสายขวาจัดและบรรดากลุ่มปีกขวาที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่ชอบโลกตะวันตกที่ไม่สนับสนุนรัฐประหารที่กรุงเทพ และไม่ชอบมากขึ้นที่ตะวันตกจะมาเรียกร้องให้ผู้นำรัฐประหารรีบคืนประชาธิปไตยให้กับสังคมไทย ขณะเดียวกันค่ะพวกเขามีท่าทีตอบรับอย่างชื่นชมที่จีนและรัสเซียไม่ออกเสียงวิจารณ์การเมืองไทยพวกเขาจึงมักเรียกร้องให้ไทยเข้าไปใกล้ชิดกับรัฐมหาอำนาจตะวันออกมากขึ้น แต่สังคมอาจจะต้องตระหนักค่ะว่าการสร้างสมดุลใหม่ของการต่างประเทศไทยที่บรรดาปีกขวาไทยให้การสนับสนุนอย่างแข็งขันนั้นอยู่ภายใต้เงื่อนไขการรัฐประหารอันส่งผลให้รัฐบาลไทยต้องพาตัวเองไปอยู่กับการสนับสนุนทางการเมืองของจีนและรัสเซียและกลายเป็นหนี้ทางใจที่กรุงเทพต้องคอยจ่ายตอบแทนแก่รัฐผู้สนับสนุน ถ้าการปรับนี้เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขของระบอบรัฐสภารัฐไทยน่าจะมีความยืดหยุ่นในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างกรุงเทพปักกิ่งมอสโกมากขึ้น ไม่ใช่การเป็นรัฐลูกไล่เช่นในปัจจุบันในบางกรณีอาจต้องใช้คำว่ารัฐลูกน้องได้ด้วย การมีพันธะทางใจค่ะทำให้มุมมองไทยต่อปัญหาในเวทีระหว่างประเทศอยู่ในกรอบคิดเดียวกับจีนและรัสเซียที่ละเลยต่อบรรทัดฐานของระเบียบระหว่างประเทศ ตัวอย่างเช่นในกรณีของสงครามยูเครนนั้นไม่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศไทยจะกล่าวอ้างหลักการอะไรก็ตามแต่สุดท้ายนักสังเกตการระหว่างประเทศทุกคนรู้ดีว่า รัฐบาลไทยโดยกระทรวงต่างประเทศไทยเกิดภาวะไม่มีความกล้าหาญทางจริยธรรมและไม่กล้าแสดงออกทางด้านมนุษยธรรมที่จะกล้าลงเสียงประณามการทำสงครามของประธานาธิบดีปูตินที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวยูเครนอย่างใหญ่หลวงตลอดรวมถึงการโจมตีอย่างไม่จำแนกของรัสเซีย ดังนั้นค่ะผู้นำไทยคาดหวังว่าการงดออกเสียงต่อปัญหาสงครามยูเครนในด้านหนึ่งจะเป็นการชักชวนให้ผู้นำรัสเซียเข้าร่วมการประชุมเอเปกในเดือนพฤศจิกายนที่กรุงเทพและยังตอบทางใจต่อความสนับสนุนที่มอสโกเคยสนับสนุนรัฐบาลทหารกรุงเทพ ในอีกด้านหนึ่งค่ะคือผู้นำไทยมีอาการเกรงใจจีนจนในการลงเสียงในปัญหาสงครามยูเครนเพื่อส่งสัญญาณว่าไทยมีจุดยืนเดียวกับจีนและจะไม่เดินตามกระแสสากล คำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศไทยในปัญหาสงครามยูเครนว่าเราโหวตโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศไทยและของโลกเป็นสำคัญจึงฟังไม่ขึ้นและกลายเป็นภาพสะท้อนค่ะว่ารัฐบาลสืบทอดอำนาจของไทยพร้อมสนับสนุนรัฐบาลแบบอำนาจนิยมทั้งในจีนและรัสเซียแบบไม่มีข้อต่อรองและการสนับสนุนเช่นนี้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าผลประโยชน์แห่งชาติของไทยอยู่ตรงไหน ในอีกส่วนหนึ่งก็เห็นถึงการแสดงท่าทีสนับสนุนรัฐบาลอำนาจนิยมของผู้นำทหารในประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนดังจะเห็นได้ว่ารัฐบาลกรุงเทพมีท่าทีในแบบประนีประนอมและไม่แสดงออกในลักษณะของการกดดันเพื่อจะเป็นปัจจัยในการช่วยลดทอนความรุนแรงที่เกิดจากการใช้กำลังปราบปรามผู้เห็นต่างและฝ่ายประชาธิปไตยในเมียนมามาอย่างต่อเนื่องจนเป็นดังการส่งสัญญาณทางการทูตว่ารัฐบาลไทยไม่ทอดทิ้งรัฐบาลทหารเมียนมาเด็ดขาด ขณะเดียวกันก็จะไม่สนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยและรัฐพลัดถิ่นของเมียนมา ซึ่งในอีกด้านหนึ่งอาจสอดรับกับท่าทีของจีนและรัสเซียในการสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมาด้วย แต่หากพิจารณาในภาพรวมเราอาจอธิบายได้ว่ารัฐบาลไทยลงเสียงในเวทีสากลเพื่อเรียกร้องให้จีนและรัสเซียดำรงความสนับสนุนต่อรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ต่อไป เพราะในการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2566 นั้น มองไม่เห็นถึงชัยชนะของผู้นำรัฐบาลปัจจุบันแต่อย่างใด จึงมีนัยว่าหากปักกิ่งและมอสโกต้องการเห็นทิศทางการต่างประเทศไทยในแบบที่เป็นอยู่ ก็จะต้องสนับสนุนให้ผู้นำชุดนี้ รวมทั้งกลุ่มของรัฐมนตรีต่างประเทศปัจจุบัน ได้มีอำนาจในการควบคุมทิศทางการต่างประเทศของไทยต่อไป สภาวะเช่นนี้ค่ะทำให้ใครที่เคยเชื่อว่านโยบายต่างประเทศไทยเป็นเสมือนสนลู่ลมที่พร้อมจะยืนต้นอยู่ได้เสมอท่ามกลางของพายุการแข่งขันของรัฐมหาอำนาจใหญ่อาจต้องคิดทบทวนใหม่เพราะการกำหนดทิศทางแบบไม่แคร์กระแสโลกและเชื่อว่ารัฐไทยอยู่ได้ด้วยกระแสลมตะวันออกที่พัดมาจากปักกิ่งและมอสโกเท่านั้นอาจต้องไม่ลืมว่าลมตะวันตกก็พัดแรงเช่นกัน ลมพายุแห่งการแข่งขันของรัฐมหาอำนาจใหญ่พัดแรงเสมอและวันนี้สนไทยไม่ลู่ลมแล้วเพราะยืนต้นตายไปตั้งแต่การรัฐประหาร 2557 ถ้าเช่นนั้นเราจะปลูกสนต้นใหม่หลังเลือกตั้ง 2566 ได้หรือไม่ หรือไทยจะต้องดำเนินนโยบายสนตายด้วยอาการพินอบพิเทาต่อผู้นำรัฐมหาอำนาจตะวันออกต่อไปไม่หยุด
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ